คนที่มีคู่รักเนี่ยต้องฟังคลิปนี้นะคะ วิธีที่จะทำให้คุณกับแฟนคุณเนี่ยรักกันนานๆเลยนะคะ โดยไม่มีคำว่าเบื่อกันเลย ให้ลองทำแบบนี้นะคะ ข้อ 1 เดทกันทุกวันนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่ชาวต่างชาติหรือว่าใครก็ตามที่เขาเนี่ยรักกันนานๆเขาใช้ได้ผล คุณต้องเดทกันแบบเหมือนวันแรกที่คุณเนี่ยเพิ่งรู้จักกันเพิ่งจีบกันนะคะ อย่างเช่น คุณเดทกันแบบผู้ชายอาจจะเซอร์ไพรส์ดอกไม้บ้างเซอร์ไพรส์ book ร้านอาหารที่เธอชอบบ้าง คือเดทกันเสมออะไรแบบนี้ ไม่ใช่แบบคบกันมานานๆ7-8 ปีแล้วแบบสังกะตายเห็นหน้ากันก็เบื่อ ไม่เดทไม่อะไรกันเลย ไม่พากันทำสิ่งตื่นเต้นไม่เซอร์ไพรส์กันเลย แบบนี้ก็เบื่อสิคะ ดังนั้นแล้ว ควรที่จะเดทกันอยู่ประจำนะคะทำแบบให้มันตื่นเต้นทำให้มันแบบ เหมือนเป็นแฟนกันใหม่ๆอะไรแบบนี้ นี่แหละคือเคล็ดลับที่จะทำให้คุณกับแฟนคุณรักกันไปนานๆเลยนะคะ ข้อ 2 อย่าปล่อยตัวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตาม คุณจำได้ไหม วันที่แฟนคุณเนี่ยเขาตกหลุมรักคุณเนี่ยเขาเห็นคุณในรูปลักษณ์แบบไหน ผู้ชายก็เช่นเดียวกันแบบหุ่นดีโอ้ยไปจิมแบบมีกล้ามมีซิกแพคผู้หญิงก็เช่นเดียวกันอรชรอ้อนแอนหุ่นดีจังผมหน้าเป๊ะ แต่คบกันไปนานแล้วแบบ ปล่อยปละละเลยมีแฟนแล้วฉันไม่ดูแลตัวเองก็ได้ผู้ชายก็ปล่อยตัวให้อ้วนนะคะ กินเยอะไม่ดูแลตัวเองไม่ออกกำลังกาย ปล่อยตัวใส่กางเกงก็เกงขาสั้นเสื้อยืดผู้หญิงก็ปล่อยตัวให้อ้วนซะอย่างนั้นไม่แต่งหน้าไม่ทำผมไม่ได้จ้าเราต้องรักษารูปร่างของเราไว้นะคะ ทุกคนให้มันเหมือนกับวันแรกๆที่แบบคุณกับแฟนคุณรักกันอาจจะไม่แบบเป๊ะมากแต่อย่าปล่อยตัวค่ะ ข้อ 3 นะคะ อย่าพูดประชดประชันกัน มีอะไรก็พูดกันตรงๆ ไม่ชอบอะไร ฉันไม่ชอบเธอทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็นั่งเปิดอกพูดคุยกันเลยว่าเธอทำสิ่งนี้แล้วฉันไม่ชอบ เธอปรับปรุงได้ไหม แต่ไม่ใช่แบบ จะพูดประชดประชันเดินเสียดสีกันก็ประชดประชัน แบบนี้ไม่ดีแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ล่มแน่นอน มีอะไรพูดกันตรงๆไปเลย 3 ข้อง่ายๆนี่แหละที่จะทำให้คุณกับแฟนคุณเนี่ยรักกันนานๆ สาวๆคนไหนอยากที่จะ ได้ลิปสวยๆแบบนี้นะคะ ลิปสีแบบคุณนุชนะคะ คุณนุชใช้ของ Loreal Infallible เนี่ยดีมากๆเลยทุกคนแบบ ดูสิ ปากนุ่มมากไม่แห้งไม่เป็นคราบแล้วแบบบำรุงฝีปากเราด้วยทุกคนดู แฟนคุณเห็นเนี่ยชอบแน่ อันนี้เบอร์ คุณนุชสวอตให้ดูนะคะ 601 635 ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Loreal เนี่ยเขามีหลายเฉดสีมากๆ แต่ 2 เฉดนี้คือ 2 เฉดที่ครูนุชใช้แล้วเนี่ยเข้ากับใบหน้านะคะ ดังนั้นทุกคนก็ไปช้อปปิ้งในพิกัดที่ครูนุชให้ไว้นะคะ อาจจะมีสีอื่นที่เหมาะกับคุณก็ได้ค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สาวๆ อย่าปล่อยตัวเนี่ยครูนุช 48 ปีแล้วเนี่ย ได้แค่นี้ครูนุชก็รู้สึกอะภูมิใจมากๆเลยค่ะ